สภาวะที่เอื้อต่อมะเร็งเนี่ย ถ้าถ้าทุกคนอยู่ในวงการนี้ หรือบางคนไม่ได้อยู่ในวงการนี้แต่ แต่อยากจะรู้หรือบางคนเคยรู้แล้วก็เป็นการทบทวนกันเนาะ คือปัญหาของการเกิดเซลล์มะเร็งเนี่ยทุกคน เอ่อเริ่มต้นมันเกิดขึ้นจากความผิดปกติของระบบการกำจัดพิษอะค่ะ ร่างกายของมนุษย์เราเนี่ยถ้าระบบของการกำจัดพิษก็คือระบบยีนที่ควบคุมการดีท็อกซ์เนาะ หรือว่ายีนที่ควบคุมระบบ ภูมิคุ้มกันของร่างกายทำงานตรงปกติ ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายมนุษย์เราเนี่ยจะมีเขาเรียกว่า เอ็น เค เซลล์ ซึ่งคำว่า เอ็น เค เซลล์ ในที่นี้คือเซลล์เพชฌฆาตที่เป็นแบบ natural หรือว่าธรรมชาติของร่างกายที่มีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าคนที่ทำให้ตัวเองเกิดเซลล์มะเร็งได้ เนื่องจากระบบนี้ของเขาเนี่ยมันลดลงมาก มันต่ำมากเนาะ ระบบเนี้ยมันก็เลยไม่สามารถที่จะจัดการสิ่งแปลกปลอมได้อะค่ะ พอมันจัดการสิ่งแปลกปลอมไม่ได้ โดยธรรมชาติของเซลล์มะเร็งเนี่ยใช้เวลานานมากเลยนะคะ ทุกคน มันจะต้องมีการเสียสมดุลและผิดปกติมาอย่าง โดยเฉลี่ยเนี่ยเขาจะเฉลี่ยที่ประมาณ หกถึงเจ็ด ปีนะ กว่าที่มันจะมีการเติบโตมาเป็นก้อนเม็ดเล็กๆ สักเม็ดหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ ใช้ระยะเวลานานมาก หกถึงเจ็ด ปี แล้ว หกถึงเจ็ด ปีเนี้ย ถ้าสมมุติว่ามนุษย์คนนั้นน่ะดัน เขาเรียกว่า adapt ตัวเองเนาะ adapt ตัวเองจนกระทั่ง เอ็น เค cell หรือว่าภูมิคุ้มกันในร่างกายเนี่ย จากที่มันต่ำมากแล้วมันฟื้นมากเนี่ย ร่างกายจะใช้เวลาไม่นานเลยนะคะ ในการที่จะ จัดการทำลายเซลล์มะเร็งเนาะ ถ้าระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรงเนี่ย ใช้เวลาจัดการเซลล์มะเร็งได้ ไม่ได้ใช้เวลานานนะคะ แต่ทีเนี้ยบางคนก็ไม่เข้าใจว่า เอ๊ะ แล้ว เราจะจัดการมันยังไง เราจะเริ่มต้นจับต้นชนปลายยังไง ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนเนาะว่าเซลล์มะเร็งมันเกิดจากระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายต่ำ เกิดจากระบบการดีท็อกซ์ของเราเสียหาย อันนี้คือสองระบบนี้ เวลาคนที่เป็นมะเร็งกับเซลล์ที่ไม่ได้เป็นมะเร็งเนี่ย ระ ระบบการหายใจมันจะไม่เหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นเชิงชีววิทยาในร่างกายเนาะ เขาเรียกว่าการหายใจในระดับของเซลล์ ระดับที่ไม่เหมือนกันก็คือว่าเซลล์ของร่างกายเนี่ยใช้ออกซิเจน ในการ ที่จะใช้พลังงานก็ต้องอาศัยออกซิเจน แต่ว่าเซลล์มะเร็งเนี่ยไม่ไม่ใช้ออกซิเจนเนี่ย อันนี้มันคือความแตกต่างกันเนาะ การหายใจที่ผิดพลาดเนี่ยมันก็ทำให้เกิดการแทนที่จะใช้ออกซิเจนกลับไปใช้สารพิษในการดำรงอยู่เนาะ ซึ่งสภาวะอย่างเงี้ยให้ให้ทุกคนนึกถึงว่าภายในร่างกายมันเต็มไปด้วยพิษอะค่ะ แล้วเวลาร่างกายเต็มไปด้วยพิษ อ่ะถ้าให้พูดให้ถึงให้เห็นกายภาพให้เห็นนึกภาพเนาะ เหมือนสมมุติการหายใจในระดับที่แบบสั้นๆน่ะ สัตว์ที่มันอายุสั้นน่ะมันจะหายใจสั้นๆสั้นๆสั้นๆ แต่การหายใจที่มันเป็นพลังงานที่เต็มพลังงานนะคะ เขาเรียกว่าพลังงาน เอ ที พี เนาะ เวลาหายใจผิดพลาดอะ เรานึกถึงเวลาเราหายใจสั้นนะคะ หายใจสั้นกระบวนการในการดึงพิษออกมาเนี่ย มันจะดึงได้ไหม สมมุติเราหายใจอยู่แค่นี้ หายใจอยู่แค่นี้กับเราหายใจลึกๆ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 การหายใจลึกแรงดันต่ำเนี่ย มันช่วยในการดึงเอา คาร์บอนไดออกไซด์เนาะดึงเอาพิษลากออกมา เออนี่คือ เนี่ยคือการหายใจแบบอันนี้แบบที่เรารู้ว่าอ๋อแบบนี้เราต้องหายใจแบบนี้คือการหายใจที่ถูกต้อง แต่อันนี้แบบนี้เราจะรู้ได้ คำว่าเราจะรู้ได้ก็คือว่า ทำให้เห็นได้แล้วทุกคนสามารถเอาไปทำได้แล้วเช็คได้ว่าเราเป็นคนหายใจสั้นหรือหายใจยาวนะ ซึ่งคนที่หายใจยาวเนี่ยจะหายใจที่ ที่หายใจที่ท้องอ่ะหายใจระดับผิวหนังอ่ะจะไม่ได้หายใจแค่จมูกแบบ <laughs> จะไม่ได้หายใจอย่างเงี้ยแต่หายใจไปถึงถึงท้องเลยอ่ะถึงกระบังลมเลยอ่ะแล้วมันจะอึดทุกคนคนที่หายใจยาวอ่ะจะดำน้ำได้นาน เออไม่เชื่อเราลองกั้นหายใจดูเนาะอันนี้เราเราต้องฝึกการหายใจแล้วการฝึกการหายใจเนี่ย มันช่วยในเรื่องของการดึงสติด้วยค่ะดึงสติเพื่อให้เราเนี่ย เขาเรียกว่าผ่อนคลายลงมาเนาะเพราะคนที่เป็นมะเร็งมันเกิดจาก การใช้พลังงานผิดพลาดพลังงานเกิน การใช้งานเกินอ่ะใช้ร่างกายเกินอ่ะ ซึ่งมันเกินมาตั้งแต่ความเครียดความเครียดที่เกิดจาก การคิดไม่หยุดเนาะความเครียดจากการที่เรา ไม่ได้ไม่ได้มีการผ่อนคลายอะไรเงี้ย